สวัสดีจ้าทุกคนมาอีกแล้วนะพี่น้อง มารบกวนปะทวันคู่มือคู่มือแล้วคือสิรำคาญนั่นน่ะ เขาจะว่าอันพอทวันเราอัน เรายิงว่าซั่น <laughs> เราบ่ยิงดอกเราเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เราบ่ยิงกับไผดอกเราเป็นจั่งซี้ เรารู้ใจกันมันก็เลยมาเล่นน้ำกันได้อยู่พุ่นมาแล้วเจ้ข่อยพุ่นได้ไฟรถเพิ่นพุ่นพี่น้อง สะออน โทรให้หมู่มาไปนอนรับก้นกอดกอดอยู่ในห้อง กูถากินแกงหน่อไม้นะมึงจนเมื่อยเพิ่นว่าข่อยเอาแกงหน่อไม้มาให้เพิ่น เพิ่นมาก็สิได้ยินเสียงวีดวาดวีดวาดเลยเสียงเพิ่นมา
แกงไทย
เฮาไว้เฮาเอามาให้แล้วนี่เด้ในถ้วยนี่เด้
ถ้วยถ้วยน้อยๆ
ป๊าดน้อยคะแนนกินเบิดน้อยก็น้อยแน่นคือกันกับเขา
แน่นๆแน่นเนาะแตกจริงโอ้โห
อ่าเว้าม่วนๆแหน่ อืม
ว่าบุม่วนได้งามคงนางงามจ้ะ
ไปรีดไปรับนอนเนาะเฮาโทรหาจนเมื่อย
โทตาใด
เบิ่งแหน่จะขึ้นเสียงเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยอย่าไปเบิ่งเลยโทรศัพท์
เออ
ไม่ยังอันนี้
คุณไปนั่งที่เขาได้บัดนี้ เออ
เป็น
พี่น้องสิให้เบิ่งเด้อ
นั่น
เด้
ถ่ายใส่เสียงคงงามๆหน่อยเด้อ
งามบ่งามก็ซ้ำเจ้าหั่นแหละ
หน่อย สุริดา
ต้องเว้าหลายจะไปจับของเขานะ เอออยากฮู้อยากเห็น
ไอ้ห่านี่เออถ่ายคลิปอยู่บ่าเออสบายดีเด้อนะ
อืม ว่ามันม่วนได้
เออลืมไปอีปอบนี่เนาะ
คนบอก
ถ่ายคลิปก็บอบอกเนาะ
คนบ่บอกให้ไปสั่ง
เอ อมักสุ่มสี่สุ่มห้ากูเลยปั๊บภาพพจน์พอดีกันบ่เหลือเลยเนาะตะวันเนาะบ่ดีแต่บ่ได้อี
อีหยัง
เออลืม
อีหยัง
กูบ่เคยด่าจ้ะอันนี้บอสเอามาให้อันนี้บอมาให้ไอ้ซีมเห็นบ่
อ่ะ แม่นแล้วจ้าแม่นแล้วจ้า
อุ้ยน่าอร่อยจังเลย
แล้วสิตีอีบอกพี่น้อง
ไม่เคยตีเอามาบ่วงแน่ปักแน่
อืม มาเอาบวงแล้วก็เอาจานมาด้วยใบหนึ่งนะ
ภาพเอาบ่วงมาแน่ ใส่ยากยากเลยสวย
อืมน่าแล้วก็มาใส่ชิดใส่เสียงนะพี่น้องเอ้ย
มันโมเมนลองซีมมึงเด้อ
เขาโทรหาคุณนอนว่าสนะมิดจิลี่อยู่พี่น้องเอ้ย พอจนสิเลิกคบละ เป็นอะไร
กูบอกก่อน
ว่า
เอาตีนมาแกงเนี่ย
ไอ้ละ <laughs> เอาละ
ป้าจะมาแซ่บแซ่บนัวนัวจืดจืดจืด
แซ่บ
มึงเห็ดกินเป็นอยู่บ่อีห่านี่บ่ อุ้ยตายถ่ายคลิปอยู่บ่
พอ
<laughs> โอ้ยอร่อยจังเลยอื
<laughs>
ม
อ่าพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอา
ไม่ได้ว่าพี่ยังอร่อยนะ แต่ไม่เห็นกินสักอย่างนะ
อืม ปทวัน
อืม ใส่มือกินแซ่บๆเป็นคอนเทนต์ซื่อๆเมื่อกี้นี่ด่าคอนเทนต์ใด
คอนเทนต์เป็นคอนเทนต์คอนเทนต์พี่น้องเลย
เหรอ
ตัวจริงมันจะเป็นแบบคนแบบนั้น
เรียบร้อยเหรอ
เขาเรียบร้อย
อื ม
เอาบ่วงกูไม่ได้ได้ปะ
ทนนะ อะไร
อยู่ในตู้นี่หว่า
ป้าตัว
บ่วง
อยู่ในตู้
บ่วงนะคะบวง
ป้านอะไรเป็นผัวจากสีกูบ่ได้กูบ่เอาละจ้า
เออ คนเอ้ย
คาดองมึงตกละจ้าเท่าอีกบ่วงอยู่ในเฮือน
บ่บ่ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
นะในตู้แวนน่ะนะ
ว่าบ่ม่วนว่าบ่ม่วนเบิ่งเอาเด้อ
โอ้ยตายแหละ โมโหหิวเด้อเอ้าหายังหาย
คนนะ
ลืมเจอ
<laughs> แล้วมันเป็นเริ่มต้นได้ตั้งใจเลยนี่
บ่แม่น
พระวัดแล้วตั้ง
อีห่ามึงอย่าเบ้าเด้อ
เจ้าตั้งใจจะอย่าเว้า
กูบ่เคยด่าผู้ใดจักดีกูเป็นคนเรียบร้อยมารยาทดีเนาะ
อื ม เลย
นะพวันเนาะ
เลย
มันเด้อ
ตั้งใจได้นี่นะ
กูไปกับตะวันเขาว่ากูเป็นลูกตะตะวันนะฮะ
เลย
เออเขาว่าลูกชายบ่โอ้ยกูว่า
เออ สะอ่อน
แสดงว่ากูกับบริษัทบันเนี่ยก็งามมันขอบใจเด้อ
สาว
กระแซบอยู
ได้ยินแต่เสียงเพิ่นเลย่พี่น้องเอ้ย
ผมไม่ว่าเปิดเสียงไปยังกระแซบอยู่ อืม
แซ่บอีหลีหรือบ่แซ่บเว้าดีๆบ่เมื่อกี้นี่ยังว่าใส่ตีนแกงบ่
จะกินได้อยู่จ้า กูว่าตอนไหน
เว้ากี่หนึ่งนี่มีหลักฐาน
บ่มีจ้า บ่มีจ้า
ในกล้องนี่
อันนั้นก็หยอกซื่อๆแต่บ่เชื่อก็ลองซิมมันก็พอกินได้เยอะก็แซ่บอยู่
บ่ อื ม
อืมมัน
ทำไมสั่งไพ่อยู่เฮือนนะรสแซ่บแท้
แต่พอคุณนอนน้องใหม่สั่งไทยมันมันแข็งๆนะมันกระดันเนาะ
มันกระดานเพียงบักความมาอ่อนมาเว้า
น้องใหม่สั่งไทยไม่อยากกระดันนะ
อย่าเว้าเป็นไรนะเออ
น้องใหม่เลี้ยงน้องมาสิหรือว่าน้องใหม่บงหวานคืออยู่เฮือนเฮานะ
เออน้ำไม่เลี้ยงน้องเออนั่นแหละน้ำไม่เลี้ยงน้อง
เออบงหวานอยู่ใช่ไหม
เออบงหวานคือเฮือนเฮาแซ่บ
บงวานมันแข็ง
แสดงว่าพวกบ้านนอกเนี่ยเขาจะแกงเขาจะแบบปลูกสมัยก่อนเด้
เออคนบ้านนอกแกงคนในเมืองกินเออคนในเมืองมันบ่เฮ็ดกินจักเถื่อพี่น้องใส่คนใส่แต่คนบ้านนอกตำหุ่งคนบ้านนอก
ใส่ก็ใส่ผักกะแยง
เออรวมกันแหละทั้งผักขะแยะทั้งผักขะแยงอะไร
แกงก็เป็นนอกก็ได้ใส่ผักกะแยง
เออ คนในเมืองเด้คนในเมืองบ่แกงกินพี่น้อง
นี่แต่กูหิวได้นี่ฮะ คันกูไปหิวนี่กูกาในหนึ่งแดดอร่อยอร่อยว่าเอาเอาเรื่องจริงเด้อมันอร่อยอยู่ทุกคนว่าหยอกมันซื่อๆเด้อนี่เจ้า
อืม เออ
ลองตรงทักคุณได้มันกระแทก
อืม ย่านเสียภาพโคตรพี่น้อง
มึงครับผม
มันรอดแล้วละมันอยู่ในกล้องคอยนี่
มีอย่าง
เออ
มีเขากินเดียวที่มาเนี่ย
แมน
เอิ้นกูมานี่ไหน
เนี่ยถูกแล้วเจ้าอยากกินยัง
คุณกู หืม
เจ้าอยากกินยังสะ
กินพอย
<laughs> บอกเอฟ
คุยบะ
ซี บอก เอฟ ซี คอยผู้ใดว่างมาหาเจนะ <laughs>
ปะค่ะเจ๊ขาวแห้งๆโดนแล้วมันเน
ใครมีโค ยมาหาเจฉันหน่อย <laughs>
หัวแสดงว่าไม่อยากให้แตะเออหัวฮะเนาะ
โอ้ยกูจะกลัวเลยนะ ตกลงไปไหมเนี่ย
เพราะว่าเรื่องแบบแสดงถูกใจ
<laughs> ของชอบของมักของธรรมชาติใครรับไม่ได้ก็ช่างมัน
เอา
เออ
เอาหาเรื่องกูโดนด่าและอีนี่
อืม
ตัดออก
บอ
รัก
จะบ่กินข้าวติ
กูยังบ่แม่ เขาบอกหน้าอืม เขาบอกหน้าตัวนี้ตอกไม้ไม่โกง
แกงหน่อไม้ความมาแซ่บมาบ่ พี่น้องเอ้ยโอ้ยเมื่อยน้ำเจ๊
มือเขาก็มาแล้ว
อ๋อพี่น้อง
เขาก็สั่งสรรค์ไมตรี
นี่ได้แน่เพิ่นเพิ่นเอาขนมมาให้ข่อยได้นี่ เพิ่นแพงข่อยได้เพิ่นว่ามึงยังสิได้บุญเพิ่นว่า
เอามาตะวัด
มาตะวัดนะมึงยังสิได้บุญ
บ่แม่
เพิ่นได้ของฟรีมาให้ข่อยเลย
ไม่ได้แม่
แม่ยังซะ
ให้แม่ให้มึงกินผู้อื่นกูก็ไม่ให้กินนั่นนึกว่าเงี้ยอย่าง
เจ้าคือให้เฮา
อ่ะมึงมึงลงวัดบ่ได้มึงฮ้อนกูก็เอาขึ้นมาให้กินอยู่เทิงเพื่อมึงกินแล้วมึงดิ้นเดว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 มันจะได้
เบิ่งเฮากินลองเบิ่ง
ลอง ลองลองโอแมนลองกินเบิ่ง
หมดอายุแล้วไปจัก
ตีหันตีนี่นะมึงขี่ไล่แล้วมึงก็กระดอกกระเดี่ยเนาะมีมัวให้กินกับยองคือกูเห็นบอกแกงน้ำไม้มึงกูกว่าแซ
แซ่บตายเพียงได้เว้าขึ้นกับบ่มึงเอาตีนเห็ดบ่
่
อืม
กูไม่ได้เคยว่าจักเถื่อแต่กูแบบ
บ่ก็สร้าง
มันเป็นคอนเทนต์อยู่เนาะคอนืเท
อ ม
นต์เห็นบอกว่ากับมันนี่ล่ะเห็นบอกกูไม่ได้มีพี่สั่งคือกูก็ว่าอยากให้แบบไม่ต
แต่ว่าแซ่บกว่าขนมก็ได้
ี ยูโรเด้อ
ยูโรแต่ยูโร
ของ Made in Thailand เด้อกูละมักแท้ๆขนมมันเนี่ย
ขนมไข่ขนมปัง
ขนมไข่ขนมปัง
บ่แม่นยูโรเขาเรียกยูโร
เออยูยูยังก็ยูอันนั่นแหละของ
ยูโร
Made in Thailand จ้ะ
เออแซ่บอยู่
ขนาดกูจะเอาขนมจีนให้กิน
บ่บ่ขนมเนี่ยก็
ขนมจีน
มันเป็นอะไรขนมจืน
มีต้องหูมีหน้าที่สแต็กแล้วก็
บ่ได้บ่สแต็กสบู่จักอืมบ่เคยกิน
เห็นแล้วมันก็สแต็กเป็นกันแหละมันเป็นยาเบื่อ
บ่ เพิ่นจะมาให้ข้อยกินนะพี่น้องคนอื่นบ่ให้กินเพิ่นว่าเพิ่นให้ข้อยเพิ่น
อืม ตะวันนี่ไม่กินนะฮะ
สองห่อพุ่น อืม
ปกติแพงตะวันไรกว่ามึงนะ
บัดนี้จะแพงเฮา
บ่กูก็ไม่แพงหัวหน้ามึงดอก
แพงกว่าแน่
กูเห็นมึงเป็นบ้าแล้วกูก็เลย
แต่เงินก็ยังให้ยืม
ยืมยืมแต่จะยืมอยู่แต่ว่าเขาด่ากูเลย
อืม เออได้ยังแต่เงินก็ยังให้ยืมก็ว่ามันแล้วแหละ
ยืมที่ไหน
เออ
ตะวัน เอาคอยเป็นคนได้แล้ว
ที่มียืมแต่
บ้านมีเงินโอ้ย
ยืมยืมแต่ยืมมันละ
ว่ากูมีเงินเนี่ยให้กูยืมเงินยืมเงินยืมอยู่สายเงินกูจะกินยังบ่มีขายปิ้งไก่ไม่ได้กำไร
อ่ะ
มาขับไปละ อีน้อยแหละ
แต่ฮีกับแตดไม่จะแตดกับฮี จักว่าอีหยัง
แกงดูไปแซ่บๆมาเลยไหม เอาขึ้นไปจะโดนยังไม่ได้
แซ่บแต่บัดนี้แกงมันแซ่บ
จะได้ไปแอบนอนคือกู ขึ้นไปเพราะว่าอาบน้ำมาพนอน โอ้ ไม่ว่าสินอนอันถามถานางมาให้นางโทรหา
ลงมาโลดอย่าไปบ้านนอนลงมา
ว่ากับว่าน้ำผู้ใหญ่ก็ว่ามุนมวนลงมาเซอเออเออนะสาวแบบสิกูสอนแต่มันมีจำ
โอเคโอเค ตาน้อย
เออ
เอาลงมาเล่นน้ำเฮาแน่
เออเขาว่าแน่นี่เพนอาบน้ำอ
เบิ่งเบิ่งแล้วบาทหนึ่งเริ่มบนน่ะ
อืมเออ
ยู
พอพอ่บาทหนึ่ง
อืมเอาไปโลด
เวลาเอื้อยสอนน่ะก็จำนี่ว่า
เอาโลด แล้วมาเล่นน้ำข่อยแน่
กูบอกตอนคันเป็นผัวกูตั้งแต่ตอนกูอยากกินเนี่ยนะ ก็จักปีไปสามปีนี่แล้วบ่
จักพี่สั่ง ได้ยินแต่เสียงเพิ่นให้พี่น้องมาเนี่ยเพิ่น
เออกาจักว่า
เราเมื่อยมันเราเนี่ย
สิตุ้ยสิพี่กูนี่กูทอม ไอ้นี่ไปเท้าเถาเหี่ยว
ไป
นี่ฮะย่างฮะกลัวไปสังขารนี่น้อยเนี่ย
ผู้ใด ไป
ครับ มึงอย่าหักคออ้าง
อ่ามันเป็นซองเถื่อน
อืม
ข่อยก็บ่เห็นมันอ้วนจักเทื่อ
บอมีช่วงหนึ่งมันไปตะกินอยู่ช่วงกูจับมันใหม่ๆช่วงมันมีเมียช่วงเมียมันสื่ออย่างอยู่อยู่นั่นเด็ก
แต่ว่ายังไม่ได้กินมัน อืม แล้วมันก็บอกของเขาอ่ะ เออ ว่าเห็นยัง
เอา ก็ว่าซื่อๆช่วงนั้นมัน
หลังจาก
แม่นครับ
เถียงกันกับเจ๊ขาวปักแป๊กปักแป๊กเมื่อคืนพี่น้องจนแจ้งแล้วแจ้งแล้วมาฮอดแล้วพี่น้อง
อ๋อสวัสดีครับสายกล่อง
เออคลิปนี้คลิปนี้เจ๊ขาวอัน จักพี่ซังพี่น้อง
นะ
ด่าสุดคลิปพี่น้องเอ้ย
เพลง
เอาแล้วมันรู้จักถ่ายคลิปได้
เป็นหยังดอก
แม่นเอาเพลงอันนี้นะ
ถ่ายแป๊บเดียวดอก อืม ก่อนโอ้
มักฟังไปได้เพลงเลย
เอาเขากำลังฮิตอยู่เมืองนอก
<laughs> เอาละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย